ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมของ Miniworld นะครับสำหรับคลิปในวิดีโอนี้ผมก็มี map หนึ่งนะที่น่ากลัวมากก็คือ map ผีนางรำนั่นเองนะครับผมมันจะเป็นยังไงคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามดูให้จบกันด้วยนะครับและคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องผมเนี่ยมีทั้งหมด 85% เลยทีเดียวก็ฝากเพื่อนๆทุกคนเนี่ยช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็จะเป็นยังไงคลิปนี้ไปชมกันเลยสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะพี่ก็จะมาเล่น map เป็น map ผีนางรำนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็น map นี้นะพี่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะแล้วก็มันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์นะขอสัก300ไลค์นะทุกคนนะขอได้ไหมพี่ไม่รู้ว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนอะพี่เห็น map แล้วคือแบบมันน่าเล่นนะครับน้องๆก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับโอเค หลังจากที่เราได้เข้ามาในเกมเอ้ยเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะทุกคนคือเขาบอกว่าคุณหาทางกลับบ้านไม่เจอเพราะหลงป่าแต่ว่าตอนนี้ไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่ดูเก่ามากคุณน่าจะไปสำรวจบ้านหลังนั้นนะอ๋อตอนนี้คือเรากำลังหลงป่าอยู่นั่นเองแล้วคืออยู่ดีๆเราไปเจอบ้านหลังหนึ่งนี่น่าจะเป็นบ้านหลังนี้นะเฮ้ยแต่ว่าในมือผมตอนนี้มีขนมปังหนึ่งอันแล้วก็ไข่อะไรวะน่ะอ๋อ คือถ้าสมมติว่าผมยิงก็จะมีบัฟอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะเดี๋ยวมาเข้าในบ้านหลังนี้เลยดีกว่าเฮ้ยเข้าบ้านละสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ เจ้าของบ้านหลังนี้น่าจะไม่อยู่นะ เขาพูดอย่างนี้นะ <laughs> ผมว่านะ บ้านหลังนี้นะดูเหมือนว่า มันจะมี เก้าอี้โต๊ะอะไรแบบเพียบเลยอ่ะน่าจะเป็นแบบว่า ห้องเรียนหรือเปล่าวะทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เฮ้ยเอาเป็นว่าเอ้ยผมเจอกล่องมาหนึ่งอันผมว่ามันน่าจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะโอเคเจอขนมปัง เฮ้ยเจอกุญแจด้วย ผมว่าประตูหลังนี้เอ๊ะไม่ใช่ประตูนี้น่าจะไม่ใช่กุญแจ โอเคงั้นเก็บไว้ในตัวก่อนละกันนะทุกคน มันน่ากลัวเลยว่ะคือแบบผมเล่นคนเดียวด้วยอ่ะ <laughs> แต่เก้าอี้ทำไมตู้หนังสือมันเยอะจังวะเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบ ห้องเรียนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าวะ นี่ไงเจอกล่องอีกละสวย ในกล่องเขามีอะไรจานผลไม้ทำไมเขาดับอาหารเยอะจังวะเนี่ย งั้นเราเปิดประตูเลยละกันทุกคนชวบเฮ้ยใช้ได้ด้วย เฮ้ย ถามจริงทุกคนกลัวผีป่ะเป็นผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะเพราะว่าพี่ชินละพี่อยู่กับผี <laughs> ทุยไม่ใช่ละเฮ้ยหยอกหยอกเล่นนะ มันน่ากลัวคือแบบผมไม่กล้าเดินไปไหนเลยว่ะทุกคน มีถังน้ำ แล้วก็ประตูน่าจะต้องใช้กุญแจโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปฝั่งขวากันดีกว่านะครับฝั่งขวาน่าจะมีกล่องอะไรสักอย่างทำให้เราเจอได้แค่เอ๋ไม่มีใคร ทำไมมันมีแต่หนังสือแบบตู้แบบเก้าอี้อะไร เพียบเลยวะเนี่ย เฮ้ยเปิดเลยแล้วกันโอเคเจอกุญแจแล้วทุกคนไปเลยดีกว่า โอ้สะดุ้ง โอ้ เมื่อกี้มันเป็นผีนางรำ เมื่อกี้ผมไม่ได้กลัวครับทุกคนผมไม่ได้กลัวทุกคนไม่ต้องไปแบบ อะไรแบบ ไปว่าผมกลัวน่ากลัวอย่างนี้ผมไม่ได้กลัวครับทุกคน คือผมไม่ได้ตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหตกใจเลยว่ะตกใจจริงนะเมื่อกี้โอเคไปเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่าครับทุกคนผมมีกุญแจละไปเลยละกันอย่ามาแบบเมื่อกี้นะซ้ายขวาโอเคเจอกล่องเจอบอลอีกละน่าจะต้องแบบสามารถป้องกันได้อยู่นะ น่ากลัวชะมัดเลยว่ะ เปิดประตูครับจะเอ๋อย่าโผล่โอเค เราสามารถ spawn point ตรงนี้ได้แล้วนะเจอกล่องอีกแล้วทุกคน เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะน่าจะเป็นถังน้ำผมอยากจะสำรวจนะเผื่อว่าแบบมันมีของอะไรแบบพิเศษอะไรประมาณนี้ไปเลยดีกว่าครับทุกคน โอเค เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเอ๋วิ่ง ไอ้มันเร็วจะวิ่งไปต่อ เมื่อกี้คือเสียงเงียบแล้วลองไปดูนางรำหน่อยสิโอเคเสียงเงียบละ เมื่อกี้คือผมแบบกด F5 ครับเปลี่ยนมุมมองผมก็เลย เฮ้ยอันนี้คือทางเมื่อกี้อะเนาะโอเคงั้นเราไปต่อกันดีกว่าโอ้โหตายอีกแล้วหนึ่งรอบกะว่าจะไม่อยากตายแล้วน่ะ อ๋อนี่คือทางโอ้มึนอ๋อนี่ทางนี้ที่ผมต้องไปอะนะโอเคครับ ตรงนี้เสียงเงียบแล้วนะ โอเคไปต่อกันดีกว่าครับมันไม่มาแล้วว่ะเมื่อกี้มันมาอยู่นะโอ้ยมันไม่มาแล้วรอบนี้โอเคงั้น เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อมีที่แอบตรงนี้ด้วยโอ้เมื่อกี้ไม่ทันแอบตายก่อน ก็ผมกลัวผมไม่รู้ว่าผมต้องผมเมื่อกี้ลนอ่ะ อะไรมันจะแบบน่ากลัวขนาดนี้นะผมไม่คิดว่า Miniworld มันสามารถทำแบบได้ขนาดนี้เลยเหรอวะทุกคน โอเคเอ้ยกุญแจ เฮ้ย อะไรอ่ะมันออกได้เหรอ มันต้องใช้กุญแจนี่เฮ้ยหรือว่าอันนี้คือภายนอกบ้านนะ ไปดีกว่าครับทุกคนโอเคครับไปต่อกันดีกว่าครับทุกคนเฮ้ยน่ากลัวเอ้ยอะไรอ่ะหาปุ่มโอเคเขาสั่งให้ผมเนี่ยหาปุ่ม เราต้องหาปุ่มนี่ไงปุ่มเจอปุ่มละแล้วก็อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ตกใจหมดเลยอยู่ๆก็ประตูก็เปิดโอเคงั้น ไปเลยแล้วกันทุกคนผมเจอทางที่เราต้องไปต่อคือทางนี้ โอเค ตรงนี้คือเหมือนเพดานบ้านนี้น่าจะเป็นปูนแล้วนะแต่ก่อนหน้านี้คือเป็นไม้อะนะโอเคน่าจะกดปุ่มนี้อะนะ หาเครื่องปั่นไฟถึงจะใช้ได้ เฮ้ยผมต้องปั่นไฟเหรอโอเคงั้นน่าจะไปทางนี้นะปั่นไฟเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟผมอยากจะออกจากที่นี่แล้วว่าผมไม่อยากจะอยู่ละนี่ใช่หรือเปล่านี่คือไม่ใช่นี่ไงเครื่องปั่นไฟผมกดเลยละกัน กลับไปกดปุ่มโอเคครับเขาบอกว่าให้กลับไปกดเฮ้ยไฟดับ มื เสียงมาเอ้ยมันหาผมไม่เจออย่า อย่านะ อย่าไปละเอาไปละเข้าไปละ โอเค แต่ว่าเสียงโอเคเสียงเพลงหาแล้วโอ้ตกใจมันเลยสะดุ้ง ผีมันก็แบบไม่ค่อยมีตานะเมื่อกี้ไม่ค่อยมีหน้าตาเท่าไหร่มันก็เลยหาผมไม่เจอ <laughs> ตกใจแต่เธอไม่กลัวหรอกครับก็มาดิแอบทันนะโอเคเราปั่นไฟแล้วนะเมื่อกี้จากนั้นก็ตอนนี้ขอกินอาหารแป๊บนึงหิว โอเคแล้วก็จากนั้นเราไปต่อเลยดีกว่าเฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะไม่เปิดให้ผมละโอเคไปต่อเลยละกันทุกคน ภาค3มาเร็วๆนี้โอ้นี่ภาคสุดท้ายเหรอโอ้โหภาค1นี่ผมอยากจะเล่นมากแล้วนี่เราจบแล้วเหรอวะเนี่ยโอ้โห เสียดายว่าจบเร็วไปหน่อยเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นเวอร์ชัน1แล้วกันโอเคทุกคนมาเฮ้ยเมื่อกี้คือ map ที่2นั่นเอ้ย โอ้ยเจออีกละอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอเค map ที่1ก็มาปั๊บนี่คือแบบสะดุ้งเลยว่ะผีนางรำนี่มันจะโหดไปไหนวะเนี่ยทุกคน โอเค ประตูมีอยู่นะ ผมต้องใช้กุญแจแต่ว่ารอบนี้ไม่มีเพลงว่ะโอเคผมได้กุญแจละเราไปลุยเอ้ย อย่านะ อะแค่หุ่นธรรมดาใช่ไหม คงไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคผมได้กุญแจมา2อันแล้วครับทุกคนอุ้ยทำไมเจออีกละโอ้โหทำไมมันต้องมาบังประตูผมด้วยวะแล้วผมจะไปทางไหนอ่ะกูไม่ไปกูร้อนนี่ก็ได้วะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นนะทุกคนผมไม่รู้ มันมีทางเดียวที่ผมต้องไปด้วยแล้วมาบังผมทำไมวะเนี่ยแล้วผมจะไปทางไหนวะ มันหายัง แต่ว่ามันนิ่งเลยนะน่าจะเป็นหุ่นหรือเปล่าหลอกผมแน่เฮ้ยผมไม่ค่อยโง่เท่าไหร่นะ มันหายละก็แค่หุ่นนะครับเราจะไปกลัวทำไมโธ่โอเคเช็ค spawn point โอเคครับ ไม่มีอะไรเราไปต่อกันเลยดีกว่าครับทุกคนโอ้มันก็แค่หุ่นนะ อย่าไอผีนางรำไอ้ยา ฮึบ ดูเหมือนผีนางรำน่าจะไปแล้วแบบไปหรือยังวะจะเอ้ยมันหลอกผมหรือเปล่าเมื่อกี้ตามผมไม่ทันแล้วพอดีว่าผมแบบ มีส้นตีนที่แบบเร็วเกินนะครับสับงาน อะไรวะเนี่ยมันหลอกกันอย่างนี้เลยเหรอวะโอเคผมมีไฟฉายสว่างเกินไฟเอ้ยผีนางรำทุกคน มันทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ น่าจะแบบกำลังหาผัวเขากลับบ้านหรือเปล่าวะไปทางขวาดีกว่าครับจะไปทางนั้นทำไมล่ะปะโท เฮ้ยใครอะเฮ้ย นาย เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนอะเฮ้ย เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมครับเหมือนตอนเมื่อกี้คือผมเห็นผู้หญิงแบบเขาเดินผ่านไปฝั่งซ้ายมืออะ อยู่ๆเขาหายไปได้ไง โอ้ เราไม่น่าถูกขังที่นี่เลยห้องนี้มีหีบซ่อนอยู่โอเค หีบอะไรอะเป็นของอย่างนั้นเนาะโอเคงั้นไปหน่อยสิหีบอะไรอะ น่าจะมีนี่ไงผมเจอละโอเคผมว่ามันน่าจะต้องใช้งานอยู่นะทุกคน เฮ้ย ไอ้ที่ผมขอไปสำรวจฝั่งนี้นะว่ามัน สามารถแบบว่ามีอะไรหรือเปล่าอาจจะไปทางนี้ได้โอเคผมน่าจะทุบได้ใช่ไหม ทุบไม่ได้ ฝั่งนี้ไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยฮัลโหล น่าจะไปไม่ได้นะทุกคนงั้น ผมจะไปฝั่งซ้ายมือที่เราเกิดอยู่เมื่อกี้เอ้า ดูสิอยู่ๆแล้วประตูเหล็กมันมาได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้ผมผ่านมามันก็ไม่เห็นมีไม่ใช่เหรอเอ้า ต้องดูโฆษณาอีกละ ผมนึกว่ามันดูโฆษณาหรือว่าในมือถือต้องดูโฆษณาหรือเปล่าแต่ว่าในนี้ โอเค ปุ่มเปิดทางออกโอเคครับทางออกทางไหน ทางออกทางไหนล่ะปะโถผีมันมา อย่า มันเข้าไม่ได้ครับโอ้ผีมันน่าจะมีจุดอ่อนคือมันไม่สามารถเปิดประตูได้ <laughs> ผีมัน หลอกคนเก่งแต่เปิดประตูไม่เป็นไปเธออย่ามายุ่งกับผมเลยโอเคทางออกเปิดละโอเคมันไปละทุกคนผีมันไปละ โอเคทางออกทางไหนอะ แล้วพี่แอผมหายไปไหนวะน่ะ อะไรวะเนี่ย อ๋อทางนี้นี่เองโอ้โห อ๋อโอเคภาคแรกก็จบแล้วนะตกใจหมดเลยโอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนโอ้โห ผมบอกเลยนะทุกคนคนนี้เขาสร้างแมปน่ะคือน่าสนใจมากนะฮะแต่ผมอยากให้เพิ่มก็คือการเพิ่มลูกเล่นให้มากกว่านี้นะแต่ว่าเท่านี้น่ะดีมากๆแล้วนั่นเองนะเหมือนเกมแบบเกมผีจริงๆเลยอ่ะผมไม่คิดว่า Miniworld มันสามารถทำได้ขนาดนี้นะและสมมติว่าเล่นได้นานสักประมาณ10หรือว่า15นาทีมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรดีเลยและผมเชื่อว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนน่าจะ cast เกมแบบนี้แน่นอนนะผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับผมอยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้ง UID ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะหรือว่าคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นแบบ map อะไรก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับเจอกันครับ let's go yeah.